ทีมจิตอาสาเหมือนเดิมครับ ของศูนย์ ฮอนด้าเอเชีย นะครับ ที่จะไปลุยหน้างานกันนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศต่างๆนะครับ ของรอบนี้กันดีกว่าครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม ไปครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมพันทิพย์แล้วนะครับ และช่างของเรานะครับ ตรงนี้นะบอกเลยว่าเป็นทีมงานจิตอาสาของ ฮอนด้าเอเชีย นะครับ พร้อมที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับผมก็ทุกคนพร้อมกันไหมฮะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่ครับ ไปครับผม ก็ฝากทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงทางนี้ไปลุยงานเต็มที่ไปเซอร์วิสรถน้ำท่วมไปช่วยพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับและให้ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ เต็มที่ครับผมไปฮะ ฮอนด้าเอเชีย ลุย